เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม FREEFIRE หงายการ์ดฟาดไอเทมโอ้โห เปลืองเงินนะวันนี้ เช่นเดิมครับผมอย่าบ่นครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้ของดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหงายการ์ดเปิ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 ดนะครับเพื่อที่จะเอาของ rare โอ้โหได้ซามูไรครับผม ผมต้องการของที่มัน rare กว่านี้ครับ จี เอ็ม มีไหมอ่ะมีไหมอ่ะโอ้โหมาแล้ว หนึ่งชุดครับผมผู้หญิงผมม่วง เป็นเซตใหม่นะครับน่าจะยังไม่เคยมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรีบรีบนะครับโกยโกยของใหม่ หงายการ์ดฟาดไอเทมนี่มาอีกแล้ว เซตเอทานอนดากอนโอ้โหได้ผู้ชายด้วยครับผม โอ้โหยังไงฮะได้หรือยังครับเดี๋ยวขอเปิดให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับรางวัลรอบนี้เนี่ยเราจะได้ผู้ชายนะครับ โหได้ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ได้กระเป๋าเทพ อ่ารอบนี้เรียบร้อยมาฮะผมได้ตัวผู้ชายมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่นทั้งตัวผู้ชายและผู้หญิงนะครับแต่ขอเป็นผู้หญิงก่อนละกัน พี่ครับพี่ครับ เซตใหม่เนี่ยมันโคตรเท่เลยครับพี่นี่ครับมันอยู่ในตัวของผมแล้วผมจะเล่นตัวผู้หญิงก่อนละกันนะครับคลิปนี้แล้วก็ <coughs> จะบอกทุกคนว่า เอ่อน้องๆขอกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับสำหรับเจ้าปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะใช้ เอ็ม พี ไฟว์ ทั้งเกมไม่ทั้งเกมดิเดี๋ยวใช้ เอ็ม พี ไฟว์ เป็นหลักแล้วกันผมจะใช้ตัวผู้หญิงนะครับ เป็นการตอบแทนนะครับความพิ้ว ไปชมกันในเกมเลยนะครับทุกคนนี่ฮะผู้หญิงตัวนี้เลยเฟี้ยวไหมล่ะ ก็ก็เท่อยู่นะครับแต่ด้วยความที่ทุกคนเนี่ยน่าจะมีกันหมดแล้วนะครับผมก็จัดไป ลุย สวัสดีครับมันอาจจะเปื่อยหน่อยนะฮะกว่าจะหา เอ็ม พี ไฟว์ เจอคนเหลือสามสิบห้าคนนะครับโอ้โหตัดภาพมาตอนนี้เพิ่งเจอคนหนึ่งคน อืม เข้าหัวไป พอดีว่าผมเนี่ยจะใช้ เอ็ม พี ไฟว์ แต่ว่า ผมหาคนไม่เจอผมมัวแต่หาปืน เอ็ม พี ไฟว์ ครับคลิปนี้เลยเสียเวลานะครับแต่จะพยายามเอา เอ็ม พี ไฟว์ คิวให้ได้นะครับทุกคนไปฮะลุยฮะ <coughs> เราจะไปที่โพชิน็อก อ้าวเจอแล้วครับหนึ่งคน เข้าหัวเม็ดนึงอุ้ยเข้าบ้านไปแล้วครับ เอ็ม พี ไฟว์ ของผมนี่มันต้อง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 เข้มกว่านี้โอเคหัวเม็ดนึง ล้มสวย มีสามตัวใช่ไหมเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆแป๊บมัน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 คานมันคาน มันจะคานไปหาเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเราจะไม่ให้มันลุกขึ้นนะครับ โอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยยิงรัวก็จริงนะครับแต่ว่ามันมันต้องเล็งดีๆอ่ะเพื่อที่จะให้โดนหัว และยิงผมใช้ เอ็ม พี สี่สิบ ด้วยไง หัว หัว ตัวสุดท้ายหัวเรียบร้อยหัวสามตัว โอ้โห อุ้ยกระสุนแดงครับ ตอนนี้เราต้องฟาร์มกระสุนแดงเพราะว่ากระสุนแดงของเราไม่มีโหพวกนี้ดันมีเยอะด้วย ขอบคุณมากครับ ที่ฟาร์มของมาให้ โอเคครับทุกคน สี่ kill ของเราค่อนข้างที่จะแบบว่ามาช้าแต่ก็มานะ ไม่ใช่ไม่มาเลย Let's go เหลือ ยี่สิบ คนนะครับ ตอนนี้แม่ อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งหมดคนสิ ผมเปลี่ยนมาใช้ลูกซองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ เอส เอ็ม จี เนี่ย มันเปลือง หัว สาม เม็ด โอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ เริ่มมาครับเกมนี้ เราเริ่มโหดแล้วทุกคน เราเริ่มโหดแล้ว ยังไงครับ เพื่อนมัน เพื่อนมัน โอ้โห สองตัว หัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง หัวสอง เอาหมดตี้เลยครับ แตกสาม motherfucker สวยพี่สวยเลยครับทุกคน จุกรูเจ็ด kill ฟาร์ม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 ผมใช้เป็นลูกซองควงนะครับพี่ นอกจากจะใช้ เอ็ม พี ไฟว์ นะซองพี่งัดหัวได้หรือเปล่า ต้องลองต้องลอง <coughs> ของพวกนี้มันต้องลองครับผม เอาด้านล่างมีคนครับ เดี๋ยวลองลูกซองควงเลยแล้วกันนะครับ พอดีว่าไปฝึกงัดหัวมานะครับ อาจจะงัดได้ดีขึ้น นี่ไง งัดได้ดีขึ้น โอ้โห ดังบุ ดังบุ ถือว่ายิงค่อนข้างแม่นกว่าเดิมนี่ครับ พัฒนาขึ้นมาอยู่ เพื่อนมันมาแล้ว เพื่อนมันมาแล้ว เฮ้ยเพื่อน ใครยิงมึงวะเพื่อน กูนี่ไงเพื่อน นี่แน่ อุ้ยไม่โดนเลย นี่แน่โดนแล้ว นี่แน่โดนแล้ว โอ้โห หมวกสั่นไปเลยครับจังหวะนี้ เพื่อน โอ้โห ไหนบอกว่าจะมาช่วยฉันไง อ้อมาแล้วครับ มาช่วยคาน <laughs> นี่แน่ เรียบร้อย ซ้ำไปก่อนเลยละกัน เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเดือด แล้วผมได้เก็บเสียงมาแล้วนะครับ เฮ้ย มันขี่ตุ๊กตุ๊กมา เพื่อนฉันมาแล้ว ตุ๊กตุ๊กมาแล้วเพื่อน นี่แน่ ใครทำเจ้า อุ้ยโดนหัวไปแบบนี้ เอาเฮ้ยเฮ้ยมันฟัน อ๋อ ไอเราก็นึกว่าจะนั่งชุบเพื่อนที่ไหนได้นั่งฟัน อีกตัวหนึ่ง หัวสองสามเม็ดเรียบร้อยหมดตี้ครับผม เฮ้ย สกอร์เริ่มไหลแล้ว นึกว่าจะได้ไม่ถึงสิบ kill นะครับเกมนี้ เหลือเก้าคนแล้วครับทุกคน อุ๊ย ด้านหน้าอีกตีหนึ่งครับ ต้องหัวรัวๆแล้วครับ นี่แน่ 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 อีกตัวหนึ่ง โอ้ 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 my god โอ้โห เกือบหล่อ เกือบหล่อ แม่ถ้าได้หัวสี่ตัวเมื่อกี้โคตรหล่อเลยนะครับ ทุกคนว่าไหม โอ้แต่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ เป็นไงครับ เอ็ม พี ไฟว์ เป็นไงครับ เอ็ม พี ไฟว์ มันได้เวลา อ้า มันได้เวลา มันได้เวลาที่จะโชว์แล้ว แต่ว่าทำได้แค่นี้จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สิบห้า kill เหลือห้าคนสุดท้ายนะครับ ผมได้มาทั้งหมด สิบห้า kill เฮ้ย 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 เพื่อน เล็งใคร โอ้โห หัวแปดเม็ดครับ เมื่อกี้นี้ ร้องเลยฮะ เป็นผมผมร้องอ่ะ คือแบบหมวก หมวกบิน หมวกบิน หมวกบินหมดอะครับ ยิงจนหมวกบิน โอ้โห ทุกคน มันสุดยอดไปเลย ปืนนี้ ผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าปืนมันดี ปืนมันดีนะ น้องๆ เอ็ม พี ไฟว์ ลายนี้เนี่ย ปืนมันดีมากเลย ปืนมัน ปืนมันโกงนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ความผิดผมนะครับทุกคน มันความผิดปืนแล้วแหละ ยังไงฮะ จังหวะนี้มันน่าจะดึงกัน โอ้ ไม่มีใครมาดึงเลยฮะ โอ้โห CGG ตัวปลอมด้วยนะครับ สิบเจ็ด คิวเฉย เฮ้ย ไหลปลายฮะ คิวไหลปลาย อุ๊ยอุ๊ย หัวเม็ดนึง โห โดนเม็ดเดียวครับ ไม่เป็นไร มันไปเก็บ airdrop ทุกคน มันไปเก็บ airdrop ตามไป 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 ดูซิว่ามันจะเก็บไหม โอ้ มันไม่เก็บนะครับ มันมึน มันมึน มันไม่เก็บ นี่เนี่ย ไม่เก็บหรอ ขับรถเล่นหรอ ขับรถเล่นหรอ โอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ มัน มันยิงรถพังยากครับคุณผู้ชม ด้วยความที่ damage มันเบานะครับ มันไม่สามารถทำลายรถได้นะครับ โอ้แย่จังเบย โอ้ มีกระสุนแดงบานเลยพี่ ผมชอบมากเลยครับพี่ โอ้พี่ โอ้สุดยอดเลยครับพี่ ผมนี่ เอฟ ซี พี่เลย โห เลสโซนมาตกอะไรตรงนี้ เอาแล้วเหลือสองคนสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม มาดูซิว่าเกมนี้เราจะทำได้ไหม ผมชอบพี่มากเลย พี่เก็บกระสุนแดงมาโคตรเยอะเลย <laughs> ถ้าเกิดว่ามีคนอีกสักห้าสิบคนนี่น่าจะดีนะ Free Fire น่าจะทำแบบหนึ่งร้อยคนเนาะ จะได้แบบว่ายิงเพลินๆได้นานกว่านี้หน่อย แต่ว่าห้าสิบคนนี่ก็เล่นแทบไม่ไหวแล้วนะครับ มันก็เต็ม map แล้วอะ อยากให้ขยาย map แล้วก็เพิ่มร้อยคนโอ้โห ทุกคนน่าจะมันนะ คิดเหมือนผมไหม ถ้าเกิดว่าคิดเหมือนผมนี่ แปลว่าคุณผู้ชมชอบ ชอบอะไรที่มันแบบท้าทาย โอเคครับ ชุดใหม่นะครับ เป็นยังไง น่ารักไหม ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เอ็ม พี ไฟว์ ใช้ได้นะเกมนี้ เจอกันนะครับ